สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามา เริ่มต้นกันนะครับ ก็มากันที่เรื่องแรกครับ มีกระแสข่าวชั้นนำในอังกฤษเนี่ยเล่นกันออกมา หลายๆสื่อที่คล้ายๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือมันขยับเข้าใกล้เรื่องของการประกาศเข้าไปอีกเกี่ยวกับการแต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะครับ เอาเป็นว่าผมจะคัดสรร กระแสข่าวที่น่าเชื่อถือมาให้รับฟังแล้วกันนะครับจริงๆมันรายงานคล้ายๆกันหมดแหละนะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อดังสื่อระดับกลางนะครับ ซึ่งสื่ออย่างดิแอตแลนติกครับสื่อที่น่าเชื่อถือสูงเนี่ยนะฮะก็ได้มีการรายงานกันออกมาครับว่า ล่าสุดเนี่ย Manchester United ได้มีการบรรลุข้อตกลงด้วยวาจากับเอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กให้มารับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องของสัญญาเนี่ยก็คาดว่าน่าจะสี่ปีแต่ว่าบางสื่อบอกว่าสามปีแล้วก็ จะมีออปชั่นบวกอีกหนึ่งปีสามบวกหนึ่งอะไรประมาณนั้นครับเล่นข่าวยังไม่เหมือนกันแต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันก็คล้ายๆกันก็คือสี่ปีอย่างน้อยๆนะครับที่จะมีการตอบรับสัญญากับทางแมนยูนะฮะ ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงแค่คุยรายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกับทางอาแจ็กเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวของเทนฮากด้วย ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมที่พูดกันมานะครับ แต่ว่า อย่างไรก็ตามครับ จะยังไม่มีการทำข้อตกลงหรือว่าประกาศอย่างเป็นทางการจนกว่า อาแจ็ก แล้วก็ พี เอส วี เนี่ยจะทำศึกกันในศึกฟุตบอลถ้วยดัตช์คัพนะฮะรอบชิงชนะเลิศก็คือวันที่สิบเจ็ดเมษายนนั่นแหละก็คือต้องรอหลังจากนั้นนะครับ รอหลังจากวันที่สิบเจ็ดผ่านไปนะฮะ แล้วก็เรามารอดูกันว่าจะประกาศวันไหนนะครับซึ่งไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้นะฮะตามหลายๆสื่อรายงานกันออกมานะครับ ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นครับเนื่องจากว่าทางสโมสรเนี่ยต้องการให้ความเคารพต่อต้นสังกัดแล้วก็ตัวของเอริกเทนฮากเองด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีถ้วยรายการสำคัญที่จะลงทำการแข่งขันแล้วก็ ยังคงพยายามที่จะเป็นแชมป์ของลีกภายในประเทศอีกนะครับเพราะฉะนั้นรอไปก่อนแต่ว่ามีการพูดคุยเบื้องหลังกันเรียบร้อยแล้วนะครับตามรายงานกันออกมานะ ส่วนทางโรวาโน่เนี่ยก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าอีริกเทนฮากเนี่ยหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกับทางสโมสรแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมีการสัมภาษณ์กันเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกแฮปปี้รู้สึกพอใจเกี่ยวกับแผนการระยะยาวของแมนยูเป็นอย่างมากเลยนะครับเกี่ยวกับแนวทางที่ถ้าเกิดเขาไปคุมทีมเนี่ย จะเป็นการสร้างทีมในรูปแบบแบบไหนนั่นแหละนะครับนั่นคือเหตุผลที่เจ้าตัวเนี่ยมีการตกลงสัญญาระยะยาวกับแมนยูนั่นเองนะครับ สามถึงสี่ ปีอย่างที่เราทราบกันนะครับนี่คือข้อมูลจากโรมาโน่ด้วย แถมทั้งก็มีข่าวเรื่องของผู้ช่วยผู้จัดการทีมหรือว่าทีมงานโค้ชชุดใหญ่ ที่จะเข้ามาช่วยเทนฮากครับคนที่ตอนนี้ confirm ได้หนึ่งเลยนะครับที่หลายๆสื่อเล่นเป็นเสียงเดียวกันก็คือมาเซล ฟานเดอร์คราร์กนะครับซึ่งเป็นมือขวาของเทนฮากอยู่แล้วที่อาแจกที่จะเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับคนนี้ที่เป็นตัวเต็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะหนีบมาด้วยนะครับซึ่งว่ากันว่าแมนยูจะเจรจาลำดับต่อไปแหละต้องให้เสร็จเทนฮากก่อนแล้วก็จะมีการเจรจาเกี่ยวกับการดึงคนเนี้ยมาช่วยเทนฮากอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของผู้ช่วยคนอื่นที่มีข่าวอย่างเช่นสตีฟแมคคลาเรนเนี่ยนะฮะ ว่ากันว่าเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการพูดคุยกับสตีฟแมคคลาเรนจริงนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยทางสตีฟแมคคลาเรนเนี่ยไม่น่าจะมาอยู่ในทีมงานชุดใหญ่ของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่งการพูดคุยระหว่างเทนฮากกับแมคคลาเรนเนี่ยเป็นการขอคำปรึกษาคำแนะนำเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าสตีฟแมคคลาเรน เคยทำงานที่ Manchester United มาก่อนนะครับก็เป็นการพูดคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งต่างๆภายในสโมสรแมนยูนะฮะขอคำแนะนำนั่นแหละพูดกันแบบง่ายๆนะครับ นอกจากนี้มีการยืนยันว่าก่อนหน้านั้นไม่กี่วันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเอเวไลซิกเนี่ยมีความต้องการหรือว่ามีความสนใจที่จะดึงตัวเอริกเทนฮากไปคุมทัพจริงนะครับเรื่องนี้ยืนยันได้นะฮะตามรายงานของเทเลกราฟนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยนะครับต้องเร่งหน่อยแหละในตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เอริกเทนฮากกับแมนยูเนี่ยใกล้ที่จะปิดดีลกันแล้วนะครับแล้วก็ความตั้งใจของเอริกเทนฮากก็คือปลายทางเนี่ยมองไปที่ Manchester United เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้ามันผิดพลาดก็คือ เอเบไลซิกอาจจะไปเอาบางสิ่งบางอย่างมาโน้มน้าวทางเอริกเทนฮากให้มีการเปลี่ยนใจในวินาทีสุดท้ายเราก็ไม่ทราบเรื่องนั้นเหมือนกัน ในเมื่อมันยังไม่มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันก็มีอยู่นะเรื่องราวแบบนี้ครับเรื่องของการเป็นโค้ชหรือว่าเรื่องของนักเตะที่มีการเตรียมที่จะย้ายไปสโมสรนั้นแต่ว่าวินาทีสุดท้ายโดนปาดหน้าก็มีเหมือนกันก็รอติดตามกันแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่น่าจะพลาดแล้วแหละนะครับขณะที่มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการแจ้งเตือนไปยังนักเตะภายในสโมสรแมนยูในชุดปัจจุบันนะครับว่าซีซั่นหน้าเนี่ยพวกคุณเตรียมไว้เลยนะครับสิ่งที่คุณต้องเจอเนี่ยก็คือการที่ต้องเล่นในระบบที่กดดันคู่แข่งสูงนะครับใช้พละกำลังในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับก็คือต้องวิ่งต้องบีบคู่แข่งนะครับนะนั่นคือสิ่งที่เทนฮากต้องการนะครับถ้าเกิดพวกคุณทำไม่ได้ในช่วงซีซั่นหน้าพวกคุณก็อาจจะตกที่นั่งลำบากก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นที่เชื่อกันว่าเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับได้มีการชี้แจงอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการปรับปรุงทีมให้เข้ากับในรูปแบบการทำทีมของเขาเท่านั้นนะครับแล้วก็ แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับว่ามันจะมีการเล่นข่าวกันออกมาว่าเอริกเทนฮากเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอว่าถ้าเกิดเขามาคุมทีมแล้วเนี่ยเขาต้องได้สิทธิ์ขาดเรื่องของการคุมทัพแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะทีนี้ก็นี่คือกระแสข่าวเรื่องของการที่ มีข่าวมาว่าเตรียมที่จะเซ็นสัญญานะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ก็ได้มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับว่าการเซ็นสัญญาที่น่าจะช่วยพื้นที่แดนกลางในระบบการเล่นของเอริกเทนฮากได้หรือว่าแก้ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่แดนกลางของแมนยูได้ในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับควรแก้ไขอะไรอย่างไรหรือจะพูดกันง่ายๆว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนเสริมทัพกันเข้ามานั่นแหละนะครับซึ่งโอเคแหละเราทราบกันดีครับว่าเป้าหมายแรกนะครับแล้วก็ เป็นตัวเลือกที่น่าจะเหมาะสมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะเป็นดีแคนไรท์นี่แหละนะครับโอเคเราทราบกันดีว่าดีแคนไรท์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับเราทราบกันดีแล้วก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในบรรดาลิสต์รายชื่อตัวเลือกมิดฟิลด์ตัวกลางที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงแต่ปัญหาก็คือดีแคนไรท์เนี่ยมีราคาค่าตัวที่สูงจนเกินไปครับทำให้แนวคิดในเรื่องของการคว้าตัวดีแคนไรท์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าราคามันสูงอยู่ในระดับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับถ้าเกิดจ่ายไม่ไหวหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ในคนเดียวเนี่ยนะครับแมนยูยังมีทางเลือกอื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่นคาวินฟิลลิปนะฮะที่พิสูจน์ตัวเองในระดับสโมสรแล้วก็ในระดับทีมชาติอังกฤษมาแล้วนะครับนะเรื่องของสไตล์การเล่นก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเราได้เห็นกันอย่างชัดเจน เป็นนักเตะที่โอเคอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเป็นลีดทั้งบ้านสายเลือดเป็นลีดนะฮะแต่ว่าค่าตัวถ้าเกิดเจรจาได้ก็ไม่น่าจะแพงในระดับของดีแคนไรท์อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนตัวเลือกอื่นๆที่น่าสนใจรองลงมาเนี่ยคุณอาจจะไปซื้อรูเบนเนเวสที่ราคาก็ไม่สูงเหมือนกันยูริเตลมันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ราคาก็ไม่สูงเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยสัญญาก็ไม่เกินปีสองปีก็จะหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นราคาจะโกงได้ไม่มากอย่างเช่นยูริเตลมันเนี่ยมีข่าวล่าสุดออกมาว่าราคาอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์จนถึงสามสิบล้านปอนด์เท่านั้น โรเบนเนเวสไม่น่าจะเกินหกสิบล้านปอนด์นะครับส่วนคาเวนฟิลิปเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินระดับแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์เช่นเดียวกันนะฮะนี่คือตัวเลือกที่รองลงมาแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกันกับดีแคนไรท์นั่นแหละนะครับหรือทางเลือกอื่นๆที่คุณอาจจะไม่ต้องซื้อเข้ามาเพิ่มก็ได้นะครับคุณมีตัวเลือกที่ถนัดมืออยู่แล้วอย่างเช่นดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่เคยร่วมงานกันเอริกเทนฮากก็สามารถดึงเอากลับมาใช้ได้เหมือนกันนะครับรวมทั้งเจ้าหนูเจมส์การ์เนอร์ที่ปล่อยยืมตัวแล้วก็ผลงานดีในระหว่างการยืมตัวกับทางนอตติงแฮมเนี่ยก็สามารถผลักดันขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้กับพวกมิดฟิลด์ที่มีของเดิมอยู่แล้วอย่างเช่น เฟร็ดแล้วก็แม็กโทมิเนรวมทั้งมาติกนะครับอ่ะนี่คือการแก้ปัญหาหรือว่า การทำทางเลือกให้มันสามารถแก้ปัญหาตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางของแมนยูได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการซื้อนักเตะเข้ามาใหม่หรือว่าใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ รอติดตามกันดูเรื่องของตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยเป็นตำแหน่งหลักอยู่แล้วนะครับที่แมนยูมองถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในช่วงซีซั่นหน้านะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ